และแน่นอนค่ะว่าระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ถูกกักกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศเพื่อให้มีผลบังคับใช้โดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะที่จะเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศ ซึ่งประกาศจะกลับไทยมารับโทษก็จริงค่ะ แต่อดีตนายกทักษิณอาศัยความตามระเบียบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ ข้อความที่ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์ล่าสุด ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมคือจำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ว่าช่วงเวลานั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ นั่นคือช่วงเวลาตามไทม์ไลน์เดิมที่อดีตนายกทักษิณระบุไว้ว่าจะกลับไทยภายในเดือนกรกฎาคมนี้ สอดคล้องกับรายงานข่าวที่อ้างอิงว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอยากให้ชะลอการเดินทางกลับไทยออกไปก่อนแล้วก็ขีดเส้นใต้กับเหตุผลที่เปิดเผยออกมาว่าเพราะไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกหรือไม่ แมสเสจของลูกและอดีตภริยาบางคนตีความแล้วว่าอดีตนายกทักษิณจะไม่กลับมาแล้วแต่บางฝ่ายชี้ว่านี่แหละข้อความของการทวงดิวลับกลับไทยซึ่งทั้งหมดนี้แหล่งข่าวย้ำว่าแมสเสจนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมรอยัลปรินเซสหลานหลวงช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวและอดีตนักข่าวหนึ่งในนั้นเป็นนักข่าวอาวุโสซึ่งหลังคุณหญิงพจมานทานข้าวกับลูกสาวทั้งสองคนคือนางสาวพินทองทากับนางสาวแพทองธารพร้อมกับครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนักข่าวก็เข้าไปทักทายซึ่งคุณหญิงจำนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งได้จึงพูดคุยและแลกเปลี่ยนความเห็นกันก่อนจะพิมพ์มาเป็นข่าวด้วยความลังเลใจที่จะให้นายทักษิณกลับมานั่นแหละค่ะจากนี้ไปเรียกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอดีตภริยาหรือลูกหรือของอดีตนายกทักษิณเองนั่นแหละค่ะแต่เอาจริงๆตามข้อมูลข่าวก่อนหน้านี้หลายสิ่งอย่างแม้แต่เรื่องการเมืองนะคะว่ากันว่าคุณหญิงพจมานนี่แหละค่ะคือผู้ตัดสินใจหลักแต่งานนี้ไม่แน่ค่ะเพราะผู้ที่ตัดสินใจจะกลับไทยก็คืออดีตนายกทักษิณและปฏิกิริยาที่ว่านี้ก็มาพร้อมๆกับกฎหมายกฎกระทรวงแล้วก็ระเบียบต่างๆที่ทยอยออกมาให้มีผลบังคับใช้ค่ะ เป็นที่สังเกตค่ะว่าปฏิกิริยาของอดีตภริยามาพร้อมกับราชกิจจาที่ประกาศให้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ถูกกักกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้ตามด้วยเพรสของกรมราชทัณฑ์แจ้งว่าอย่าหลงเชื่อข่าวลือซึ่งที่มาก็คือดราม่าติดคุกนอกเรือนจำรวมถึงคำย้ำเตือนจากรองนายกวิษณุว่าอย่านำไปโยงกับการเมืองก่อนจะชี้แจงให้ฟังถึงหลักเกณฑ์การขอพระราชทานอภัยโทษที่มีสองทางด้วยกันค่ะ
จะนักโทษการเมืองหรือไม่การเมืองก็ตามเนี่ยการขออภัยโทษใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดคือหนึ่งขอเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับแล้วก็แต่ปัญหาคือเมื่อขอไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า ถูกยกเนี่ยจะขออีกก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสองปีนะฮะคือขอขอซ้ำไม่ได้แต่ว่านับหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้แล้วก็ไม่มีจำเพาะว่าจะเป็นการเมืองหรือไม่การเมือง ได้ทั้งนั้นอันนี้หมายถึงขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าหากว่าขอพระราชทานอภัยโทษแบบครอบจักรวาลออกพระราชกฤษฎีกามาแล้วตับกำหนดหลักเกณฑ์หนึ่งสองสามใครอยู่ในเกณฑ์นี้ก็ให้ว่ากันเถอะไอ้ไอ้นั้นขณะนี้ยังไม่ ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกานั้นแต่อาจจะมีในปีหน้าตอนพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดสิบสองพรรษา
แล้วการรับโทษนี้ต้องกี่ปีไปแล้ว
ไม่มีการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นเรื่องพระมหากรุณาเป็นพระราชอำนาจไม่มีกำหนดในเรื่องนี้แต่ถ้าการอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกมาสำหรับคนที่ถึงสามหมื่นคนอะไรเขามีเกณฑ์ของเขาคือต้องรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม หรือว่าจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าแปดปีแล้วแต่อะไรที่จะเป็นประโยชน์กว่ากัน
ฟังความจากรองนายกวิษณุก็ไปพ้องกับเรื่องดราม่าที่ว่าเพราะระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ถูกกักกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนักกฎหมายตีความว่าเป็นวิธีเพื่อความปลอดภัยที่ศาลอาจมีคำพิพากษาเพิ่มเติมจากโทษทางอาญาที่ลงแก่จำเลยได้จากข้อ สิบหก กรณีเจ็บป่วยจำเป็นต้องส่งตัวไปยังสถานพยาบาลหรือข้อ สามสิบเก้า กรณีคำร้องทุกข์จากต่างๆไปจนถึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาต่อพระมหากษัตริย์ ขณะที่ก่อนหน้านี้กระทรวงยุติธรรมออกกฎกระทรวงกำหนดสถานที่คุมขังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยึดตามพรบราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สาม กำหนดเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งในนั้นคือเพื่อรักษาพยาบาลผู้ต้องขังโดยวงเล็บ สาม ในทางปฏิบัติใช้กับข้อ หก เพื่อรักษาพยาบาลผู้ต้องขังสถานที่นั้นคือสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยค้างคืนได้ ตามขั้นตอนทางกฎหมายกรณีของอดีตนายกทักษิณจะมี สาม กรณี คดียกฟ้องถือว่าจบคดีที่อยู่ระหว่างพิจารณาก็พิจารณาไปและคดีที่ตัดสินแล้วโดยคดีตัดสินแล้ว สี่ คดีจะมีหมายจับจำเลยเพื่อให้นำตัวมารับโทษและหมายจับจะถูกลงในระบบฐานข้อมูลนั่นหมายความว่าถ้าผู้ต้องหาเดินทางเข้าประเทศตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีหน้าที่ต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาและนำตัวส่งไปศาลจากนั้นศาลจะออกหมายขังตามโทษจำคุกและส่งตัวให้กรมราชทัณฑ์จากนั้นการคุมขังก็จะเป็นไปตามกฎหมายแล้วเงื่อนไขต่างๆก็จะเป็นไปตามกฎกระทรวงและระเบียบต่างๆของทางราชทัณฑ์ค่ะ มีการคาดการณ์กันค่ะว่าหลังถูกคุมขัง อดีตนายกทักษิณอาจจะเข้าข่ายสูงอายุ หรือเข้ารับการรักษาพยาบาล หรืออาจจะอ้างอิงใช้ประกาศสถานพยาบาล หรือที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่คุมขัง จากนั้นจะขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการส่วนตัวค่ะ และเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความปลอดภัยในสถานที่คุมขัง แน่นอนค่ะว่าข้ออ้างอิงคือไม่ปลอดภัยแน่ๆ